สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสมบัติของดินค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายประโยชน์ของดินได้ 2. นักเรียนสามารถจำแนกประเภทของดินได้ ช่วงหนูน้อยนักสังเกต นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าดินทั้งสองภาพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ในภาพแรก นักเรียนจะพบใช่ไหมคะว่าดินเนี่ยมีความแห้งและแตกระแหง ซึ่งดินแบบนี้จะพบได้ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต ส่วนในภาพที่ 2 คือดินที่มีความชุ่มชื้น และมีความอุดมสมบูรณ์ จนทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ ซึ่งดินทั้งสองจะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันอย่างไร เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะซึ่งสภาพของดินที่แตกต่างกันออกไป ก็เกิดจากสมบัติทางกายภาพและประเภทของดินที่แตกต่างกัน ดินเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเราพบได้ทั่วไปบนพื้นโลก เรียนก็ลองไปสังเกตรอบๆบ้านของนักเรียนดูนะคะว่ามีการปลูกต้นไม้หรือเปล่า ถ้ามีนักเรียนก็ลองสังเกตดินดูนะคะว่าดินมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อไปเราจะไปดูคุณสมบัติของดินกันนะคะว่าคุณสมบัติของดินทางกายภาพมีอะไรบ้างสมบัติทางกายภาพของดิน 1. สีของดิน นักเรียนคงจะคิดใช่ไหมคะว่าดินส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำ แต่จริงๆแล้วดินมีหลายสีนะคะ และสีของดินก็บอกความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยค่ะ โดยดินที่มีสีดำเนี่ยแสดงว่ามีซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังทับถมกัน ซึ่งเราจะเรียกว่าฮิวมัส การที่มีฮิวมัสปนอยู่ในดินมาก ก็จะทำให้ดินเป็นสีดำมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนดินที่มีสีน้ำตาลแดง แสดงว่าดินมีแร่เหล็กปนอยู่มากนั่นเองค่ะ 2. ลักษณะของดิน หมายถึงลักษณะของความหยาบหรือความละเอียดของดิน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสี ความหยาบหรือความละเอียดของดิน ก็ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของดินแต่ละชนิดนะคะ ต่อไปเราจะไปดูส่วนประกอบของดินกันนะคะว่า ในดินมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และในดินแต่ละประเภท มีส่วนประกอบอะไรมากน้อยแค่ไหน จึงทำให้ลักษณะของดินแตกต่างกันนะคะ ซึ่งส่วนประกอบแรกคือ เศษหินและแร่ธาตุ เป็นอนินทรีย์บอกชนิดของดิน ซึ่งในดินเหนียวมีเศษหินและแร่ธาตุที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ จนทำให้จับตัวกันเป็นก้อน จนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนดินร่วนมีเศษหินและแร่ธาตุที่ละเอียดรองลงมาสามารถจับตัวกันได้พอประมาณ แต่ก็ยังสามารถแตกตัวออกจากกันได้มากกว่าดินเหนียว ส่วนดินทรายมีความละเอียดน้อยที่สุด จับตัวกันได้น้อยที่สุดแสดงว่าอนินทรีย์หรือเศษหินและแร่ธาตุของดินทรายมีความละเอียดน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปคือซากพืชซากสัตว์ ซากพืชซากสัตว์ เราก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮิวมัส เกิดจากการเน่าเสียของซากพืชและซากสัตว์ เป็นตัวบอกคุณภาพของดิน จะอยู่ดินชั้นบน หรือเราเรียกว่าชั้นไถพรวน ซึ่งฮิวมัสจะพบมากในดินร่วน จึงทำให้เราเห็นดินร่วนมีเนื้อเป็นสีดำ ต่อไปคือน้ำและอากาศ เป็นตัวบอกความชุ่มชื้นและความหนาแน่นของดิน ถ้าในดินมีน้ำมากก็จะมีความชุ่มชื้นมาก แต่ถ้าในดินมีอากาศมาก แสดงว่าดินจะจับตัวได้ไม่ดี ซึ่งดินทรายก็จะมีอากาศแทรกอยู่ในดินมาก และดินร่วนจะรองลงมา ส่วนดินเหนียวแทบจะไม่มีอากาศอยู่ในดินเลย จึงทำให้ดินเหนียวจับตัวได้ดีกว่าดินชนิดอื่นๆ สมบัติทางกายภาพของดินข้อที่ 3 คือ การอุ้มน้ำของดิน ดินที่มีขนาดเม็ดดินเล็ก จะอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินที่มีขนาดเม็ดดินใหญ่ ดินเหนียวก็มีเม็ดดินขนาดเล็ก จึงทำให้จับตัวและอุ้มน้ำได้ดี ดินร่วนมีขนาดใหญ่รองลงมา ซึ่งการอุ้มน้ำของดินร่วนจะดีมากที่สุดต่อการปลูกพืช และดินทรายเป็นดินที่มีขนาดเม็ดใหญ่ที่สุด อุ้มน้ำได้ไม่ค่อยดี จึงไม่เหมาะแก่การปลูกพืชนะคะ 4. การจับตัวของดิน ดินที่มีเนื้อหยาบประกอบด้วยหินขนาดเล็ก เนื้อดินจะไม่เกาะกัน ส่วนดินที่มีเนื้อละเอียด ดินจะสามารถจับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งดินที่จับตัวกันได้ดีที่สุด คือดินเหนียว เราจึงเห็นได้นะคะว่าเขามักจะนำดินเหนียวมาทำเครื่องปั้นดินเผา ต่อไปเรามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับดินกันนะคะ 1. การตัดไม้และเผาป่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดินคือ จะทำให้ผิวดินแห้งจากความร้อนและการเผาไหม้ของไฟ และดินจะไม่สามารถดูดซับน้ำได้ ยังทำให้หน้าดินพังทลายได้ง่าย ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาดินที่แห้งจนไม่สามารถดูดซับน้ำได้ ก็จะทำให้ฝนลงสู่พื้นที่ของชุมชนหรือพื้นที่ที่มนุษย์อยู่อาศัย ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน คือการเกิดน้ำท่วม และเนื่องจากหน้าดินพังทลายได้ง่าย อาจจะทำให้เกิดดินถล่มได้ด้วยนะคะ การขุดหน้าดินไปขาย ปัญหาที่เกิดกับดิน ดินจะขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากดินที่อุดมสมบูรณ์ มักจะอยู่หน้าดินที่อยู่ชั้นบนสุดของดิน ซึ่งจะเต็มไปด้วยแร่ธาตุและฮิวมัส เมื่อขุดหน้าดินไปขาย จะทำให้เจอกับดินชั้นล่าง ที่ไม่ค่อยมีแร่ธาตุทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน เราต้องการปลูกพืชผลในบริเวณนั้น พืชผลจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากดินขาดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ 3. การใช้ปุ๋ยสารเคมีฆ่าแมลง ปัญหาที่เกิดกับดินคือ ดินปนเปื้อนสารเคมี ถึงแม้จะมีการทำลายพืชผลที่ได้ใช้สารเคมีไปก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อสารเคมีลงในดินขอให้ปลูกพืชผลนั้นใหม่ พืชผลนั้นก็จะดึงแร่ธาตุจากในดินรวมทั้งสารเคมี เข้ามาอยู่ในพืชผลทางการเกษตร จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันก็คือ พืชผลทางการเกษตรปนเปื้อนสารเคมี และเป็นอันตรายต่อผู้ที่บริโภคค่ะซึ่งการใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีฆ่าแมลงในครั้งเดียว ต้องใช้เวลาถึงหลายปีในการปรับดินให้ไม่มีสารเคมีอยู่ในดินเลย เพราะฉะนั้นไม่คุ้มกันเลยนะคะ ที่เราจะใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปซื้อผักหรือผลไม้ ถ้านักเรียนเจอรูหนอนเจาะก็ให้สบายใจได้เลยนะคะว่า พืชผักผลไม้ที่เราซื้อมาปลอดสารเคมีและยาฆ่าแมลง และสุดท้ายที่ทำลายหน้าดินนะคะ ก็คือการทำไร่เลื่อนลอย ซึ่งการทำไร่เลื่อนลอยนะคะ เป็นการทำไร่เพียงระยะสั้นๆ พอดินหมดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เริ่มปลูกอะไรไม่ขึ้น เกษตรกรก็จะย้ายไปปลูกในพื้นที่ใหม่ และทิ้งดินนั้นไว้ประมาณ 2-3 ปี เพื่อให้ดินนั้นกลับมาฟื้นสภาพเช่นเดิม ซึ่งการทำไร่เลื่อนลอยเป็นการทำลายความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดิน ซึ่งในปัจจุบันเกษตรกรก็เริ่มเปลี่ยนจากการทำไร่เลื่อนลอย เป็นการทำนาขั้นบันไดแทนแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องของสมบัติของดิน ในคลิปนี้ครูก็ขอฝากภาระงานแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ใบงานที่ 12-18 นะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ